ก็ผมบอกก่อนเลยละกันนะครับว่าคือสูตรเนี่ยผมได้มาจากฝรั่งนะครับผมดูใน TikTok อีกแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะหลอกลวงพี่หรือเปล่าเนาะแล้วก็เอาหัววางนี่ โอเคมาดูเลยดีกว่าว่าจะได้ผลหรือเปล่า สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPeeBoatแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น EP ที่ 35 แล้วนะครับผมก็ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวภายในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาสังหารเจ้า Wither กันนะครับทุกคนก็หัวอันนี้ผมได้ไปหามาเพิ่มเติมจากที่ผมหาใน stream มาใน stream ที่ EP ที่ 34 นะผมหามาแค่ 3 หัวเองนะครับแล้วก็ <laughs> ผมได้สังหารเจ้า Wither ไปแล้วนะครับก็บอกเลยนะครับค่อนข้างจะ easy เลยนะแล้วก็ได้เจ้าเบคอนมาด้วยนะครับ อร่อยเลยนะเบคอนนะครับก็ได้ทำมาเป็นไอ้นี่นะครับผมเขาเรียกอะไรแท่นเบคอนใช่ไหมก็ผมได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมใช้เป็นมรกตเนาะคือจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับจะใช้เป็นเหล็กก็ได้นะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเหล็กดีกว่านะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเปลืองเลยนะใช้ emerald นะครับ emerald นี้ผมก็ไปเซาะมาจากประตูนรกที่เราตกแต่งไว้นะครับก็ไปเซาะมาหมดเลยนะนี่ก็มาตกแต่งตรงนี้แทนนะครับเดี๋ยวเราไปหาเพิ่มกันดีกว่านะครับทุกคนเราจะได้เอาไอ้เจ้าดาวมาทำไอ้เบคอนนี้เยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปติดตามที่ต่างๆเนาะเวลาเราไปพื้นที่นั้นๆเราจะได้แบบยังไงอะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเอฟเฟกต์ดีขึ้นนะครับ มันมีเอฟเฟกต์ทั้งความเร็วในการวิ่งแล้วก็ขุดเร็วแล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับต่างๆเนาะแข็งแกร่งด้วยนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเอาเป็นขุดเร็วไว้นะตอนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าขุดเร็วขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมต้องลองดูนะ แต่ในความคิดผมก็เร็วนะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้อุ้ย ใครบอกไม่เร็วขึ้น เอาทำไมเมื่อวานผมเข้ามาแล้วมันดูเหมือนขุดบักแปลว่ามันน่าจะบักอยู่นะ เดี๋ยวผมขอทดสอบนิดนึงนะเฮ้ยตอนนี้ผมกำลังตื่นเต้นเดี๋ยวคือผมกำลังงงครับทุกคนตอนที่ผมมาเล่นเมื่อวานนะผมได้สร้างเจ้าตัวนี้เมื่อวานนะคือผมขุดแล้วมันช้ามากๆเลยนะครับแต่ทำไมผมมาขุดวันนี้ทำไมมันเร็วเดี๋ยวผมขอหา obsidian นิดนึงนะครับ obsidian เอามาเดี๋ยวขอลองดูนะมันขุดเร็วหรือเปล่า ก็ไม่ถึงกับขั้นเร็วมากนะแต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับเฮ้ยเจ๋วอย่างนี้เจ๋วเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมขอดู เอฟเฟกต์นิดนึงนะครับว่าเอฟเฟกต์นี้มันจะอยู่บริเวณถึงตรงไหน ไอตรงนี้มันยังอยู่หรือเปล่าโอเครัศมีตรงนี้เหมือนจะไม่อยู่แล้วนะครับ มันต้องเป็นตรงไหนอ่ะ ต้องบริเวณอ๋อโอเคโอ้โหก็ไม่ไกลมากเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับ ประมาณแค่นี้เองนะ แค่นี้เอฟเฟกต์มันก็หายไปแล้วนะครับ เอาตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่เดี๋ยวผมขอลองเดินนิดนึงนะครับว่ามันถึงเอฟเฟกต์ตรงไหนนะ ความรู้ใหม่เลยเนี่ย ไม่เคยใช้เลยนะครับเอาตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ล่ะ ไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอามาตั้งตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับเป็นบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเวลาเราจะฟาร์มเวลาเราจะฟาร์มหินนะครับมันจะได้แบบรวดเร็วเนาะ ถือว่ารวดเร็วเลยนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมกำลังงงทำไมมันเร็วขนาดนั้นน่ะ มันเร็วขนาดนั้นเร็วอ่ะ เดี๋ยวผมขอใหม่ผมเครื่องข้องใจ อุ้ยมันเร็วมากเลยนะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นตู้อุ้ยโอ้โห ตรงนี้ผมจะทำเป็นตู้ปลานะครับถ้าใครสงสัยนะจะทำเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่เลยนะครับผมเลยเอามาตั้งตรงนี้นะอุ้ยเละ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  โอเคเดี๋ยวไม่ใช่เรื่องนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันหลังไมค์ก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากให้ผมอัดคลิปทำไหมตู้ปลานะครับเป็นตู้ปลาเนาะโอเคช่างมันไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปยัง Nether เลยดีกว่านะครับเอ้ยไม่ใช่ Nether เดี๋ยวเราไปยังโลก The End กันเลยดีกว่านะครับผมมีวิธีฆ่าไอ้เจ้า Wither เนี่ยคือแบบ easy มากๆเลยนะครับคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือแค่ ต่อบล็อกให้มันเกิดมานะครับแล้วมันก็จะฆ่าตัวมันเองนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคตอนนี้เราก็เอาทรายวิญญาณมาแล้วนะครับแล้วก็เอาเจ้ากระโหลก Wither อันนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปยังไอ้นี่เลยดีกว่า The End นะครับปึ๊บเดี๋ยวขอเตรียมของนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเอาปูไป แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราเอาแค่นี้เลยแค่นี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปโลก The End กันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ตามเส้นทางตรงนี้เลยนะ เป็นเส้นทางไป The End นะครับ ไปเสียงตอนนี้ผมก็อาจจะแปลกอยู่นิดนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยไหมก็ยังพอฟังได้นะครับพอฟังได้ไม่ได้แย่นะผมคิดว่ามันก็คือเสียงคนตื่นนอนนะครับอุ้ยผมลืม เดี๋ยวผมลืมเอาโอเคเดี๋ยว ผมขออนุญาตตรงนี้เลยแล้วกันนะ ขอเอาเนื้อไปกินนิดนึงนะครับเนื้อ โอเค6 อัน ผมลืมนะผมลืมเอาเสบียงมานะครับ ตอนนี้ผมเริ่มที่จะเปลี่ยนมากินแครอททองแล้วนะครับก็เลยแบบ ยังไงอะไม่ค่อยได้ครับเท่าไหร่นะครับโอเค ประมาณนี้ไป เราไปกันต่อนะครับตรงนี้ เอ้ยแต่ขุดเร็วจริงนะเมื่อกี้ขุดแบบเอาผมอึ้งไปเลยนะ อึ้งนะครับผมอึ้งไปเลยนะตอนแรกอะชแวบมาละครับก็ยังไม่ได้ทำทางเดินที่มันดีกว่านี้นะครับก็เอาแบบนี้ไปก่อนละกัน ปึ๊บโอเคค่อยว่างๆเดี๋ยวค่อยมาทำนะครับไป let's go จ่อมโอเค ไปเลยดีกว่านะครับโอเคมาแล้วนะครับผมโลก The End ก็เดี๋ยวผมขอบอกก่อนเลยละกันนะครับว่าในอนาคตผมจะทำอะไรบ้างนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่มาดู stream ผมเมื่อวันก่อนนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะว่าผมจะทำโปรเจกต์อะไรกันต่อนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ดูนะครับเดี๋ยวผมบอกเลยละกันก็คือทุกคนเห็นไอ้ obsidian ตรงนี้หรือเปล่าครับเนี่ยที่เป็นเสาๆตรงนี้เดี๋ยวผมจะขุดออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็เอาไปวางบริเวณบ้านเรานะครับทำให้เหมือนเป็นเสา The End นะครับทุกคนโคตรเฟี้ยวนะครับก็ไม่รู้ว่าจะขุดใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับทุกคนดูดิมันเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้เจ้าเบคอนนะครับเบคอนนะมาวางนะครับแล้วก็มาไล่ขุดนะครับโอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราขอขุดนิดนึงละกันเดี๋ยวเราต้องใช้4อันนะครับใช้ obsidian 4อันเนาะ ในการฆ่า Wither นะครับ ขุดมาก็ขุดไม่ค่อยช้าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าช้าพอสมควรนะในการขุดทั้งหมดนี้นะครับไปแล้วก็ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงที่มันเป็น bedrock ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนขุดลงไปเนาะ ขุดลงไปเลยนะครับก็ผมบอกก่อนเลยละกันนะครับว่าไอเดียนี้ผมได้มาจากฝรั่งนะครับไม่ใช่ไอเดียนี้คือสูตรเนี่ยผมได้มาจากฝรั่งนะครับผมดูใน TikTok อีกแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะหลอกลวงพี่หรือเปล่าเนาะ ก็ไม่น่าหลอกลวงหรอกมั้งนะ TikTok แต่มันก็ทำผมเจ็บไปเยอะเหมือนกันนะ TikTok เนี่ย เชื่อถือไม่ค่อยได้โอเค รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะได้แหละ น่าเชื่อถือได้เนาะแล้วก็ขุดมาตรงฐาน bedrock ตรงนี้นะครับทุกคน น่ะตรงฐาน bedrock ตรงเนี้ย ขุดมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆกันขุดไปเรื่อยๆกันเดี๋ยวผมขอดูก่อน bedrock มาสุดตรงไหน ปั๊บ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 หูไกลเหมือนกันอะ โอเคประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวขอกว้างอีก ไม่น่าได้แล้วนะครับโอเคตรงนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยว ตรงนี้ไม่น่าได้ละโอเคตรงนี้แหละ ไป นี่ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับความกว้าง ปึ๊บทำพื้นที่มันดีๆไหมผมว่าผมคิดว่าในอนาคตเราน่าจะ เอาแบบนี้แหละแล้วก็ให้ทุกคนวาง obsidian แบบนี้นะครับทุกคนปั๊บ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  วาง obsidian แบบนี้ เอ้ย obsidian มาใช้เท่าไหร่เอ่ยผมก็ไม่แน่ใจกันนะปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยผมคิดว่าถ้าเอาชัวร์ๆเดี๋ยวผมขอปู obsidian ให้เป็นพื้นให้หมดเลยดีกว่านะครับเอาชัวร์ๆนะเอาชัวร์ๆจะได้ไม่เสียฟรีนะครับเอาจริงเราก็สู้ไหวนะจริงๆเราก็สู้ไหวนะครับแต่ว่า ไม่มีแต่ว่าอะไรหรอกก็สู้ไหวนะครับชิลเลยถือว่าชิลเลยนะตัวแรกผมก็ตีฟันกินแอปเปิลทองชิลเลยนะครับแต่ผมจะมาถอนแต่ผมจะมาสอนวิธีแบบสู้ที่มันชิลกว่านี้ไงครับ มันจะได้ชิลๆนี่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะชิลแบบตาม TikTok หรือเปล่าหรือว่า TikTok มันจะต้มตุ๋นเราอีกแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะครับไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคผมคิดว่าประมาณนี้ ไม่ชัวร์ผมไม่ชัวร์เลยนะผมกลัวมันหลุดนะครับ โอเคประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับแล้วก็เอาหัววางนี้ โอเค วางตรงนี้นะครับเอาสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าไอ้ตรงพื้นตรงนี้วางไว้ทำไมนะครับทุกคนคือวางกันระเบิดนะครับถ้าเราเอาเป็นบล็อกพวกธรรมดาอย่างนี้มันจะแบบตู้มันจะระเบิดนะครับทุกคนแล้วมันก็จะหลุดออกได้นะแต่ถ้าแบบนี้มันจะไม่หลุดนะครับใช่มันจะไม่หลุดโอเคมาดูเลยดีกว่าว่าจะได้ผลหรือเปล่าดูสีตู้มเรียบร้อยเอ้า ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า เอา เดี๋ยว แปลกๆผมคิดว่ามันมีอะไรผิดพลาด แปลกๆมันวาร์ปออกมาได้ไง โอ้โหเราดูเขาไล่ยิงเอนเดอร์แมน เดี๋ยว ผมว่าแปลกๆนะปกติมันจะไม่หลุดนะครับ สงสัยว่าเราจะฆ่าไม่ได้ด้วยนะครับโอเคช่างมันละกันนะครับคนดูผมปล่อยละกันตัวเนี้ย โอ้เสียดายหัวโอ้โหกว่าจะไปหามาได้ ผมคงตีมันไม่ได้ผมไม่ได้เอาธนูมาด้วยช่างมันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมโดน TikTok หลอกอีกแล้วครับทุกคนทำไงดีอะผมโดนหลอกอีกแล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสู้แบบเดิมก็ได้นะครับสู้แบบเดิมนะ สู้แบบที่เราเคยสู้นะครับเดี๋ยวไปไปไปก็ใครมีเทคนิคดีๆในการสู้ Wither ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ เอาแอปเปิลทองผมกินจนหมดแล้วอะ แอปเปิลทองเหลือ3อันเองเหรอไม่เป็นไรมั้งไม่น่าเป็นไรนะครับไป เดี๋ยวเราไปสู้ในถ้ำเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ไม่น่าเลยผมก็นึกว่าจะได้นะตอนแรก มัน warp ออกมาได้นะครับมัน warp ออกมาได้นะเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะครับว่ามัน warp ออกมา โอเคช่างมันเรามาสู้แบบ basic basic ดีกว่านะเพราะว่าก็เราค่อนข้างจะ OP นะครับ โอ้ประติมากรรมของใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนก็คิดเอานะมีตัวเดียวที่มันทำแบบนี้ได้ มีตัวเดียวจริงๆโอเคไปเลยดีกว่านะครับ ขุดขุดขุด ปั๊บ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  ก็วางแบบเดิมเลยนะครับผมนี่ ก็วางหัวตรงนี้ อ่ะ ผมลืมต้องวางข้างบน มันวางแบบนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะ ปึ๊บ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 ตอนแรกผมก็วางข้างบนนี้แหละปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนไปชุดก็ มาผมพร้อมทุกคนพร้อมหรือเปล่า บูม ตะรุมตะรับตะตูม โอเค หวดเลยครับหวดเลยหวดเลยหวด อย่าไปเกรงกลัว อย่าไปเกรงกลัว Easy แล้วก็ได้ฆ่ามาแล้วตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่า ไปยาวๆเลยนะครับเลือดเราแทบไม่ลดเลย Easy ปั๊บน่าจะได้ประมาณ7ตัวนะที่ผมไปฟาร์มมานะครับ21หัว Easy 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 ไปกันต่อนะครับ ไอตอนแรกอีเราก็นึกว่าจะตึง เอาไปไหนนะไปไหนเอาขึ้นไปไหนหน้าขึ้นไปไหนหน้า โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอา เดี๋ยวมันขึ้น อายตีไม่ถึง เริ่มเจ็บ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 ไม่ใช่อะไรเริ่มเจ็บ เราตีไม่ถึงเราไม่ได้เอาธนูมาด้วย มันจะขึ้นไปไหนนะมันจะขึ้นไปไหน โอ้ยผมท้อแท้ ผมท้อแท้กับ Wither ตัวนี้มันไม่ยอมลงมาเลยครับถ้าผมขึ้นไปเอาลูกธนูมันจะหายไหมเดี๋ยว สงสัยต้องเอาลูกธนูมาสอยมันหน่อยละ ไปเอาก็ว่าทำไมบินไม่ขึ้นลืมใส่ปีกไม่ได้อะ Wither มันไอเนี่ยโอ้ยเลือดเพิ่มเหรออุ้ย Wither เลือดเพิ่ม รอแป๊บรอแป๊บ Wither รอแป๊บขอแค่รอขอแค่รอ50กว่าดอกน่าจะได้อยู่แหละมั้งอุ้ย Wither จะเลือดเต็ม มาต่อใส่ต้องใช้ธนูหน่อยนะ เมื่อกี้มันอยู่ที่สูงอะเราบินไม่ไหวนะ ไปมาแล้วครับเรามาพร้อมกับธนูทรงพลังของเรามา ปึ๊บ โอ้ โอเคเรามาพร้อมกับธนูทรงพลังมา easy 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 ทำไม เอ้ยเดี๋ยว ทำไมมีเอฟเฟกต์แปลกๆอุ้ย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  อุ้ย ทำไมมีเอฟเฟกต์แปลกๆอ๋อมันกันธนูอ๋อโอเค โอ้โอ้โอ้ วาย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 มา กันธนูไม่เป็นไรแต่ไม่กันดาบแต่ไม่กันดาบ โอ้ไม่อ๋อเราลืมใส่เกราะ ไม่ easy แล้วครับไม่ easy แล้วเราลืมใส่เกราะ มา เรียบร้อย โอเคได้มา2ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน วิเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ลืมใส่เกราะนิดเดียวนี่มันจะเอาผมร่วงเลยนะมาปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ เชิบเชิบเชิบโอเคต่อเนื่องสงสัยต้องใช้ดาบตีนะครับทุกคนธนูเวลามันยิงมากๆมันจะกันนะ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับไป easy ตูม1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอก5ดอก โหโห โอ้ยกระเด็นกระเด็น โหเราใส่ชุดเกราะคือเลือดเราแทบไม่ล้นเลยนะ ถ้าเราใส่ชุดเกราะนะครับ easy ไปกันต่อยาวๆนะครับตอนนี้เราเหลืออีกน่าจะเหลืออีกประมาณ3ตัวเนาะ3ตัวนะครับ9หัว3ตัว ไปมาไงเนี่ย Easy เราได้มา4ดาวแล้วนะครับ4ดาวไป เดี๋ยวอุ้ยเลือดเดี๋ยวเราสู้อีก2ตัวนะครับเดี๋ยวพอก่อนอีก2ตัวอีก2ตัวเนื้อโอเคได้อยู่นะเจอพออยู่นะครับ มีใครสู้ Wither ที่ชิวกับผมไหมเนี่ย ไป Let's go เตรียมยิงผมง้างธนูรอเลยผมง้างธนูรอเลย ตุ้ม โกโก้ขันโอ้ยโดย Wither จุก โอเคเรายิงไปก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยเอาดาบไปฟันนะ อุ้ยเฮ้ยแร่ทองหล่นมาเต็มเลยโอ้ย ไม่ โอเค easy นะครับทุกคนไป อีกตัวสุดท้ายโอ้โหแมงมุม โอ้ยตอนนี้มันตอนมืดนี่ว่าโอเคเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งพอละ เดี๋ยวเราไป craft เบคอนกินกันดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไป craft เบคอนแล้วก็ทำอนุสรณ์เป็นอนุสรณ์เหล็กแล้วกันนะครับไม่ไหวนะเป็น emerald นะครับไม่ไหวนะแพงเกินตูม โอเคไปหวดกันต่อ ตัวท้าย ครับ Easy โอเคไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการฆ่า Wither ไปจำนวน6ตัว6ตัว6ตัวเลยนะไม่น้อยนะ6ตัวโอเคไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทำเบคอนทั้ง6อันเลยดีกว่านะเดี๋ยว ไปติดตามจุดต่างๆนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะไปติด Nether เอ้ย Nether ติดดีไหม เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราติดบริเวณบ้านเราก่อนเนาะแล้วก็ไปติดยัง The End ก่อนนะครับไปน่าจะได้นะครับเดี๋ยวเบคอนนี่ครับง่ายมากเลยนะครับใช้ obsidian 3แล้วก็ใช้กระจกล้อมรอบแล้วก็เอาดาววางตรงกลางนะครับ obsidian เราอยู่ไหนหมดละเนี่ย obsidian เดี๋ยวผมขอเก็บนิดนึงปึ๊บ เก็บของนิดนึง อยู่ดีๆก็ได้แร่มาเต็มเลยโอเคเรามีนี่อยู่เราขาด obsidian เนาะมีไหมแบบเก็บไว้อะเก็บไว้ไม่มีเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เอาต้องใช้ลาวาไหมลาวานะครับได้ ลาวาแล้วก็ใช้เป็นน้ำเนาะน้ำ ถัง โอเค ได้อยู่นะเดี๋ยวเราค่อยๆตักเอาลาวานี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมมีที่ปั๊มลาวาอยู่เนาะ ก็มาใช้กันได้นะครับตอนนี้ เยอะนะผมใช้ไปเยอะแล้วนะครับเอาไปเผานี่คือแบบดีมากเลยนะครับ ไป let's go เดี๋ยวเรามาวางตรงนี้แหละ ขี้เกียจไปไกลเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราไม่ไปวางตรงที่มันมีเบคอนล่ะเราจะได้ขุดไวๆนั่นนะสิไปไปไปหน้าบ้านนี่แหละ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมลืมบอกไปเลยนะครับทุกคนโหผมเปิดคลิปมาทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับตอนนี้เต่าของเราก็ได้ออกลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่มันเป็นไข่มาเป็นเวลากี่วัน โอ้10 กว่าวันเลยนะครับ ก็ไม่ใช่หรอกผมไปนู่นไปนี่นะครับไม่ได้มา AFK ไว้เนาะโอ้ยน่ารักดูดิครับทุกคนโหตัวนิดเดียวเราต้องให้อะไรมันกินไหมอะเดี๋ยวเรามันโตนะกันนะครับตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้าเนาะนี่ทางเข้าไปดูเต่านะครับ สวัสดีครับโอ้อันนี้ผมก็ตกแต่งบ่อให้มันไปนะครับดูดิใช้ได้เลยนะ ไปดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยว ไปวางลาวาตรงบริเวณตรงนี้ดีกว่าเราต้องใช้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย6อันเนาะ6 3คูณ6 18เลยนะครับอันนี้เราได้เท่าไหร่ละได้6แล้วนะครับไป เพิ่มอีกนิดนึงโอเค18ตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไม่น่านานเท่าไหร่เนาะอุ้ยถือว่าเร็วนะครับ easy easy เร็วอยู่เร็วอยู่ไม่ช้ามาก โหดูดิดูดิซอยปั๊บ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 ซอยทีๆเลยอะโคตรไวอะ ปั๊บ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 โอเค13อีก3อันใช่ไหม18โอเคใช่นะครับ ปั๊บ16 17โอเค18ไปเดี๋ยวเราไปครับเบคอนอู้ เต่าโต เอ้ยกระดองเหรออุ้ยเต่าโตแล้วครับทุกคนเฮ้ยโตโคตรไวว้าวว้าวว้าวโตไวจริงโตไวจริง เดี๋ยวไปเก็บนิดนึงผมเห็นน้องบอกว่า กระดองนี่สามารถเอาไปทำอ๋อเกล็ดเต่าไม่ใช่กระดองอ๋อก็ใช่ใช่ใช่มันคืออันเดียวกันโอเคเดี๋ยวมันทำยังไงอ่ะ ผมเห็นเขาบอกว่าเอาไปทำหมวกได้นะครับแต่ว่าคงไม่ได้ทำหรอกเนาะเดี๋ยวเอาไว้ตกแต่งดีกว่านะครับ หมวกนี่มันทำยังไงหมวก อ๋อใช้นี่เป็นแบบนี้โอเคได้อยู่นะครับแต่ผมคงไม่ได้ใช้หรอกเก็บไว้นะครับเพราะว่าหมวกเรา น่าจะดำน้ำได้นานกว่าโอ้โหก็เย็นเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปซ่อมนะครับค่อยไปซ่อมโอเคเดี๋ยวเราครับเบคอนกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยว ครับ ปรึบ6อันวางตรงนี้ โอเค easy นะครับผม6อันได้มาเป็นเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราต้องใช้เหล็กเนาะเดี๋ยวนี้ผมเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เอาเก็บไว้หมดเลยเดี๋ยวเราออกมาอันเดียวพอ เดี๋ยวตรงนี้ โอเคประมาณนี้เก็บไว้อันเดียวก่อนเอ้ยเก็บไว้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อหายเหลืออะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องใช้เหล็กนะครับเหล็กเดี๋ยวเราใช้เป็นเหล็กก็ได้ผมจำได้อยู่นะว่าผมมาเก็บเหล็กแบบเยอะมากๆเลยนะครับที่คาไว้นี่ไง มันต้องใช้ประมาณ2ชุดกว่าๆนะครับถึงจะได้ไอ้นี่นะถึงจะได้แท่นหนึ่งเลยนะครับ2ชุดกว่าๆแต่ความคิดผมนะครับว่า เราไม่จำเป็นต้องเอาหมดก็ได้ไหม ก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาหมดก็ได้นะคือถ้าเราจะเอาแค่อันนี้เราก็วางแค่ชั้นเดียวก็พอแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเอาให้หมดเลยก็ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคตรงนี้เดี๋ยวผมขอวางเป็นบริเวณตรงนี้ละกันเนาะเอาไว้ฟาร์มหินเนี่ยครับมันจะได้แบบเยอะๆนะ มันต้องทำทั้งหมด5ชั้นอันนี้เดี๋ยวอันนี้โอเค ผมก็นับไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่ามันต้องคูณเท่าไหร่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอันนี้คือ2อันนี้คือ3ชั้นแล้วใช่ไหมต้องล้อมรอบอีก มันต้องทำทั้งหมด5ชั้นนะครับทุกคน5ชั้น ปึ๊บโอเค ปึ๊บอันนี้เป็นชั้นที่4ใช่ไหมโอเคต้องทำอีกชั้นหนึ่งนะครับได้อยู่อีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วชั้นสุดท้าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันต้องเป็น1 2 3 4 5 6 7ไป7คูณ7นะครับทุกคน7คูณ7โอเคได้อยู่นะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็วางปึ๊บปึ๊บ5ชั้นนะ1 2 3 4แล้วก็ชั้นที่5โอเค แล้วก็เราจะทำงานไอ้นี่ด้วยเหล็กนะครับเอาเหล็กใส่เข้าไปแล้วก็ เอ๊ะแล้วกดติ๊กถูกนะครับ โอเคเราจะได้เอฟเฟกต์ มาใช่ไหมโอเคได้แล้วนะครับเอฟเฟกต์ เป็น2นะเป็นความเร็ว2นะครับใช่นะครับเดี๋ยวเราลองไปลองขุดนิดนึงนะครับว่ามันจะไวหรือเปล่า น่าทุกคนมันไม่ไวอ่ะมันเป็นเพราะอะไรหรือผมต้องออกเกมใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาตลองออกเกมใหม่ก่อนนะครับเผื่อมันจะบั๊กอะไรนะตอนแรกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ทำไมไม่ไววะ นั่นนะสิ มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวลองไปหาหินขุดข้างล่างดีกว่านะเดี๋ยวเผื่อมันจะไวขึ้นนะครับนี่ตรงนี้ นะครับทุกคนมันไม่ไวขึ้นอ่ะมันบั๊กนะครับมันบั๊กเหมือนตอนที่ตอนแรกเลยนะที่ผมสร้างนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนู้นอ่ะไอ้ตรงนู้นนะครับเนี่ยไอ้เบคอนตรงนู้นใกล้ๆบ้านเราอ่ะมันก็บั๊กแบบนี้นะครับ น่าจะต้องรอสักนิดนึงเนาะต้องรอนะรอสักนิดนึงเผื่อมันจะหายบั๊กนะครับเดี๋ยวปกติมันต้องวิเดียวแตกอ่ะอันนี้มันแบบไหนนะมันยังมีแบบ delay อยู่นิดหน่อยนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวโอเคนะผมสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับทุกคนผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมข้องใจไอ้ตรงนี้มันยังหายบั๊กหรือไอ้ตรงนี้มันยังบั๊กอยู่หรือเปล่า ตอนแรกมันหายแล้วนะเห็นไหมมันจะไวแบบนี้เลยนะครับถ้ามันไม่บั๊กเนาะมันจะไวแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่ทุกคนดูทุกคนดู มันจะแบบไวแบบไวจริงๆนะ โอ้แบบโอ้ไวมากอะดูดิถ้ามันไม่บั๊กนะครับ ก็ใส่ต้องรออีกนิดนึงนะเผื่อมันยังจะบั๊กอะไรนิดๆหน่อยๆอยู่นะครับต้องรอโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผมได้ชอบคลิปนี้ก็อู้เกือบตายโอเคนะผมได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนกันนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมสวัสดีครับ